ทุกคน สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ ครูเพ็ญสิพามาเบิ่งหญ้านะคะเนาะ หญ้าที่เฮาปลูกไว้ให้งัวค่ะ อยู่ฟาร์มเฮานี่ล่ะ นี่ หญ้านี่เขาเอิ้นว่าหญ้าหวานเนาะค่ะเนาะ หญ้าหวาน อันนี้ฮอยตัดไปให้งัวแล้ว มันก็เลยสิต้นน้อยๆ แหน่จักหน่อยนะคะเนาะ ถ้าเฮาปลูกไว้ก็ให้มันสูงขึ้น นี่ก็สูงนะคะเนาะ อันนี้ก็ใช้พื้นที่ว่างนะคะ ของนาเป็นที่ปลูกค่ะ ปลูกหญ้าเนี่ย ปลูกไว้เพื่อที่สิให้น้องงัวนะคะ ที่บ้านสิมีงัวอยู่กะหลายเติบ 16 17 โตพุ้นล่ะค่ะ เลี้ยงไว้ นี่ อันนี้ก็สิเป็นต้นสูงของมันเนาะค่ะ ถ้าสูงขนาดนี้นี่คือพอที่สิตัดไปให้งัวได้แล้ว ก็จะย้อนตัดเป็นหม่องๆ นะคะเนาะ มันก็สิมีช่วงสูง ต้นเตี้ย ต้นต่ำ โอ้ย บาดขาข่อยเบิดแล้วล่ะ ขาข่อยยังงามอยู่ ตอนแลง <laughs> โอ้ย หญ้าบาดขา ตอนแลงนะคะก็สิมาตัด แฟนก็สิมาตัดไว้แบบนี้ ตอนเช้าก็สิมาหอบเป็นมัดใหญ่ๆ นะคะ ถามว่าแล้งปานนี้หญ้าคืองามแท้ หญ้าคือบ่ตายนะคะ บ่ตายนะคะ เพราะว่าสิสูบขี้หมูขึ้นมา สิสูบขี้หมูขึ้นมาให้ตลอด สิมีขี้หมูนะคะเนาะ บ่ต้องใส่ปุ๋ย บ่ต้องอิหยังยาก สูบขี้หมูขึ้นมานี่ งามแฮง ได้ประโยชน์หลายอย่างค่ะ เป็นเงินเป็นทองหมดซุแนว นี่ก็ฮอยตัดแล้ว ฮอยตัดมื้อวานนี่ ฝั่งทางนี้ก็เป็นหญ้าคือกันค่ะ แต่ว่าเป็นหญ้าคนละพันธุ์ เดี๋ยวพันธุ์อิหยังเดี๋ยวสิถามแฟนให้เด้อค่ะ เป็นตาแซ่บอยู่นี่ มันต้นน้อยๆ <laughs> ก็สิมีหญ้า ปลูกหญ้าอ้อมทีบอ้อมแดนไว้ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ทางพู้นก็สิเป็นฟาร์มค่ะ พู้นอยู่ไกลๆ หลังฟาร์มพู้นก็มีหญ้าคือกันเด้ค่ะ สิปลูกหญ้าไว้ บ่ให้พื้นที่นี่เปล่าประโยชน์เลยค่ะ อยู่ในบ้านนี่ก็เป็นหญ้าคือกัน บางคนก็ว่ารกเนาะค่ะ แต่เฮาบ่รกแล้ว มันมีประโยชน์เนาะ เอาไว้ให้น้องงัวเฮา หญ้าก็อึดเด้อค่ะ หน้าแล้งนี่ ผู้ใดเลี้ยงงัวนี่สิฮู้เลยว่าลำบากคัก เฮาสิไปเบิ่งตัดหญ้าค่ะ เบิ่งคนงานเฮาตัดหญ้า ตัดหญ้าพอยัง นี่คนงาน เป็นเทิงคนงาน เป็นเทิงเจ้าของฟาร์มเลย เสื้อแดงๆ มีหน้าที่ตัดหญ้าตอนแลง พาไปเบิ่ง แต่ว่าหญ้าบาดขาเบิดแล้วตอนนี้ โอ้ มันตาย้านคักเว้ย คนงานก็ได้ สิมาตัดจังซี่ล่ะค่ะ แลง แดดลมลมตก เทิงเลี้ยงหมู เทิงเลี้ยงงัว อยู่กับธรรมชาติเฮานี่ล่ะพี่น้อง อาจสิบ่รวยปานใดเนาะ แต่ว่าก็พอเฮ็ดอยู่เด้ ได้อยู่กับบ้าน ได้อยู่นำครอบนำครัว มีเงินใช้ บ่เป็นหนี้ผู้ใดหลาย มีเป็นหนี้พอได้ใช้ไปพี่น้อง เฮ็ดไปเรียนไป อันนี้ก็องครักษ์เด้นี่ ผู้ใดมาใกล้บ่ได้เด้ มันกัดอย่างเดียวเลย น้ำตาล มานี่สิ นั่นคือน้องแบ็ค ผู้แล่นมานั่นคือกาฟิล เจอหน้ากันเป็นจั่งใดเนาะเว้ยเนาะ อย่ากัดกันเด้อลูก มาหาแม่สิ กาฟิล กาฟิลลูกรัก หวงแม่บ่ให้ผู้ใดมาใกล้ พอแล้วติ น้ำตาล น้ำตาล ไปแล้ว ไปแล้ว ได้เฮาก็เอา
น้ำตาล
องครักษ์หลายแฮงพี่น้อง ขับผ่านไปผ่านมา มื้อนี้ส่ำนี้แล้วค่ะเนาะ แล้วพ้อกันมื้อใหม่ สวัสดีค่ะ